สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 9 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-4 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากวาลฟ้า เจมี่วาร์ดี้ เกลฮี อิเฮนาโช แล้วก็คีแนนดิวส์เบอรี่ฮอลส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากแซมมี่สโมดิส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์กลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 24 คะแนน ส่วนแบล็คเบิร์นร่วงอยู่ที่ 18 มี 10 คะแนนเหมือนเดิม ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นแจ็คคลาร์กกับอดัมอาร์มสตรองที่ซัดไปคนละ 7 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 10 ช่วงกลางสัปดาห์นี้ฮะ คือวันอังคารก็จะมีเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอฮัดเดอร์ฟิลด์อิปสวิชพบฮัลมิดเดิลสโบรพบกับคาร์ดิฟพีมัตเปิดบ้านเจอมิลวอลสโต๊กเจอซาแธมป์ตันแล้วก็เวสต์บรอมเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ส่วนคืนวันพุธมีโคเวนทรีซิตี้เปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์นลีดพบควีนส์ปาร์คเลสเตอร์เจอเพรสตันซันเดอร์แลนด์พบวัตฟอร์ดสวอนซีเจอนอริชซิตี้แล้วก็ลอตเตอร์แฮมจะพบกับบริสตอลซิตี้